เอาแซ่บบ่ แซ่บบ่ อ้าม แซ่บบ่ล่ะ จ้ำน้ำตาล กินข้าวกับน้ำตาลเนาะ นี่ไข่หน่วยหนึ่ง เดี๋ยวย่าปอกไข่ให้กินเนาะ เอานี่ เอา อ้าม จิป๊าด กินข้าวเองก็เป็นบาดนี้ ปื๊ด อ้าม แซ่บ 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 อันนี้ย่าปั้นข้าวให้เนาะ เอาปั้นข้าวให้ เอาคำน้อยๆ เอา อย่าคำใหญ่หลาย เอา ย่าเอาให้เด้อ โอ้ เฮ็ดเอาเองซะบ่ บ่ยอมเอานำย่าเลย เอาซะเนาะ แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ อ้ำ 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 แซ่บ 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 อู้ แซ่บบ่หวานวิน อร่อย อร่อยดีเนาะ อร่อยไหม ทิวเขาอร่อยไหม โอ้ จกเอาเองก็เป็นมัน ปื๊ด จ้ำเองเขาละ จกเองจ้ำเองกินเลย อ้ำ แซ่บ